มีแคมเปญดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คือคุณไม่ต้องจ่ายเงินเลยสักบาทเดียวครับ ไอ เอ็กซ์ สี่สิบ ตัวใหญ่ดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วย M เจ็ดหกศูนย์ อี แต่สังเกตดีๆนะ เลข เจ็ด ตัวนี้ใหญ่กว่า มันจะเป็นเหมือน เอ็ม เจ็ด เลย bmw X5 คราวนี้เป็นโฉม แอล ซี ไอ นะครับ หรือว่า Minor Change มีการปรับอะไรบ้าง อย่างแรกเลยคือปรับราคานะครับ ฝาท้ายเป็นเปิดแบบ สอง สเต็ปนะครับ เจ้า X6 นะครับ ชุดหน้าปรับใหม่ทั้งหมดครับ หัวใจปรับใหม่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ มีตัวไฮไลท์อีกหนึ่งคันก็คือเจ้า bmw ไอ เจ็ด เอ็ม เจ็ดสิบ พิกัดความแรงระดับโหดที่สุดน้องๆซูเปอร์คาร์ bmw จัดงาน bmw XPO สองพันยี่สิบสาม นะครับ งานในปีนี้บอกเลยว่ามีไฮไลท์หลาย ๆ อย่างมากมาย โดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องของรถยนต์ใหม่ มีเจ้านี่มาครับ นี่ถือเป็นไฮไลท์เด็ดที่สุดของงานนี้เลยก็ว่าได้ก็คือ bmw M เจ็ดหกศูนย์ อี xdrive ชื่ออาจจะยาวนิดหนึ่งนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังถึงรายละเอียดต่างๆ นอกจากนั้นในงานนี้ก็จะมีเจ้าตัว X6 โฉมใหม่ X5 โฉมใหม่นะครับ เป็นเวอร์ชัน Minor Change ที่มีการปรับรายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวเราก็จะเล่าให้ฟัง แต่ไฮไลท์ของงาน bmw XPO ก็คือเรื่องของการจัดแคมเปญครับ บอกเลยว่างานนี้แคมเปญเขา เยอะมาก รายละเอียดเพียบเลย ถ้าเล่าตรงนี้เอาเป็นว่าจะกินเวลาเยอะหมด เอาเป็นว่า สรุปแบบสั้นๆ ง่ายๆ ให้เข้าใจกันก็คือ มีแคมเปญดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คือคุณไม่ต้องจ่ายเงินเลยสักบาทเดียวครับ ในการออกรถ bmw ถ้ามาในงานนี้มี Voucher on top เข้าไปให้นะครับ ในแต่ละรุ่นนะ จะไม่จะได้ไม่เท่ากัน ได้แตกต่างกันออกไปนะครับ มูลค่าประมาณ สามพัน บาท มีในส่วนของ การขยายแคมเปญ การรับประกันนะครับ ทั้ง บี เอส ไอ และเงื่อนไขการใช้ก็คือ บี เอส ไอ สิบ ปี หรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร อันนี้ต้องเข้ามาคุยนะ เพราะแต่ละรุ่นเนี่ย จะมีเงื่อนไขการได้รับแคมเปญนี้แตกต่างกันออกไปนะครับ ก็มาดูกันได้ในงานนี้ อันนี้นี่นี่คือภาพรวมหลักๆของแคมเปญ และที่ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยสำหรับผมสำหรับแคมเปญที่ดูแล้วเล้าหรือที่สุดก็คือของเจ้าตัว ไอ เอ็กซ์ สี่สิบ นะครับ ไอ เอ็กซ์ สี่สิบ ตัวใหญ่ ถ้าคุณเพิ่งดูคลิปเราไปก็จะรู้ว่า เพิ่งเราก็เพิ่งไปทดลองขับมาตัวนี้มากับแคมเปญดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วย คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทั้งสองข้างนะครับ รายละเอียดปลีกย่อยเนี่ย ขอแนะนำว่าต้องเข้ามาคุยนะครับ เพราะว่า เงื่อนไขของแต่ละบุคคลนั้นไม่ไม่เท่าเทียมกันนะอ่ะสำหรับคราวนี้จะมาเริ่มกันที่ตัวของเจ้า bmw M เจ็ดหกศูนย์ คันนี้ก่อน ไฮไลท์สำคัญคือนี่เป็นรถประกอบในประเทศนะครับ เป็นรุ่นที่ สอง แล้วที่เราได้ประกอบตัว M นะครับ ถ้าคุณยังจำได้ M เจ็ดหกศูนย์ เดิมในโฉมเดิมนะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ สิบสองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็ง่ายๆว่า สิบสาม ล้านได้ทอนพันเดียว แต่เจ้า M เจ็ดหกศูนย์ E คันนี้อยู่ที่ราคา เจ็ดล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ หายจากเดิมไปประมาณ ห้า ล้าน เพราะอะไรอ่ะหลายคนก็ต้องถามแล้วอยู่ดีๆหายไป ห้า ล้านเนี่ยง่ายๆครับของเดิมเนี่ยเป็นรถเครื่องยนต์ วี สิบสอง ตัวใหม่ตัวนี้เป็นรถแบบ Plug-in Hybrid และประกอบในประเทศ เพราะฉะนั้นอัตราภาษีแค่ประกอบในประเทศก็ไม่ต้องจ่ายไม่ต้องจ่ายภาษีนำเข้าและ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และพอมาเป็นเครื่องยนต์แบบ Plug-in Hybrid แบบนี้ จากภาษีสรรพสามิตต้องเสีย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เต็มๆ เหลือเพียงแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นก็เรียกว่าภาษีละสองตัวนี้หายไปตัวคูณต่างๆหายไป ราคาก็จะลงมาได้เยอะขนาดนี้ มีอะไรใหม่น่าสนใจตรงไหนบ้างได้ชุดแต่ง M รอบคันเลยนะครับ นี่ดูแล้วก็สวยงามดี โลโก้แน่นอนครับว่าจะต้องมีขอบเป็นสีฟ้า เพราะว่าเขาเป็นรถในสไตล์ของ Plug-in Hybrid นะครับ ไฟหน้าตัวนี้เป็นคริสตัลนะจาก Swarovski นะครับ นี่สวยงามตัวนี้ไฟใหญ่เป็นไฟจริงเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู แอล อี ดี นะ ส่องได้ไกล หกร้อย เมตรนะครับ ดีไซน์ทางด้านข้างมากับโลโก้ M ตรงนี้ล้อและยางนะครับ เป็นล้อขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ลายของ บี เอ็ม ดับเบิลยู Individual นะครับ ดีไซน์การออกแบบของตัวล้อเนี่ย ออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์เน้นในเรื่องของความลู่ลมนะ จะตัดลมออกไป ยางเป็นยาง Bridgestone นะครับ ขนาด สองห้าห้า สี่สิบ อาร์ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เช่นเดียวกับทางด้านหลังครับ แต่ด้านหลังเนี่ยจะได้ขอบยางที่แตกต่างไป เป็นล้อขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว สองแปดห้าสามห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด นะครับ Bridgestone Turanza ด้านข้างก็จะเป็นเหมือนซีรีส์เจ็ดปกตินะ มือมือเขาจะซ่อนไว้อย่างนี้นะครับ ดีไซน์ทางด้านหลังครับ มากับโลโก้ M เจ็ดหกศูนย์ อี แต่สังเกตดีๆนะ เลขเจ็ดตัวนี้ใหญ่กว่า มันจะเป็นเหมือน เอ็ม เจ็ด เลยถ้าตัด หกสิบ อี อย่างเงี้ย เห็นไหมนี่เป็นรถในสไตล์ของตระกูล M นะครับ ท่อไอเสีย สี่ ปลายนะครับ ดูแล้วดุดันมากๆ คุณดูสิ นี่สวยงาม มีตูดเป็ดให้ด้วยนะครับ นี่ ว้าว สำหรับหัวใจของเจ้า M เจ็ดหกศูนย์ อี คันนี้ครับ เป็นเครื่องยนต์แบบ Plug-in Hybrid นะ เฉพาะตัวเครื่องยนต์อย่างเดียวเนี่ย เป็นเครื่องยนต์แบบเบนซิน หก สูบขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับ Twin Power Turbo ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า พละกำลังรวมสูงสุด ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด แปดร้อย นิวตันเมตร เรียกว่าโหดๆเลย ส่วนระบบส่งกำลังเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ แปด สปีดนะครับ สมรรถนะอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาเพียงแค่ สี่จุดสาม วินาที ความเร็วสูงสุดถูกล็อกไว้ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นนะครับ จริงๆไปได้ไกลเกินกว่านั้นนะ พอมองถึงตัวเลขเนี่ย ถือว่าเยอะมากนะครับ ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เนี่ยเรียกว่าน้องๆซุปเปอร์คาร์เราดีๆนี่เอง แรงบิดในระดับ แปดร้อย นิวตันเมตรเนี่ย ถือว่าโหดเลย ส่วน การขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าล้วนๆนะครับ จะใช้แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนขนาดความจุอยู่ที่ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์อาววิ่งได้ระยะทางไกลสุดเฉพาะไฟฟ้าอย่างเดียวเนี่ย แปดสิบห้า กิโลเมตร ก็เรียกว่าถ้าคุณใช้งานในเมืองไปกลับนะ ในระยะทางไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตร ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยสักหยดนะครับ และที่ชาร์จก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีที่ชาร์จเป็นแบบ เอ ซี Type ทู ชาร์จได้เฉพาะ เอ ซี ชาร์จ ดี ซี ไม่ได้ ตัวนี้ก็จะแตกต่างจากคู่แข่งที่คู่แข่งเขาสามารถชาร์จ ดี ซี ได้ แต่ว่า บี เอ็ม ชาร์จไม่ได้ ก็วิธีแก้ปัญหาง่ายๆ ก็มี wall charge อยู่ที่บ้านแล้วใช้งานมันเหมือนกับ โทรศัพท์มือถือครับใช้วันนี้ก็ชาร์จวันนี้เลย ง่ายๆ แค่นี้เอง คุณก็จะประหยัดในเรื่องของค่าน้ำมันไปเลยนะครับสำหรับระบบขับเคลื่อนนะครับ เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะ xdrive นะครับ ระบบช่วงล่างเป็นแบบถุงลมนะครับ ก็จะเน้นในเรื่องของความนุ่มนวล ส่วนภายในที่ผมเอามาโชว์ให้ดูแบบนี้ ก็ถ้าคุณเคยเจอซีรีส์เจ็ดแล้วเหมือนกันได้จอใหญ่ สามสิบเอ็ด นิ้ว วางอยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับ ตัวแผงควบคุมอยู่ทางด้านข้าง ด้านนี้ ชุดลำโพงได้ Bowers Wilkins คือเรียกว่าจัดเต็มมากๆ ใส่มาอย่างครบ คือด้านหลังเนี่ย บอกเลยว่านั่งสบายมาก ผมบอกแล้วว่าผมชอบการตัดเย็บเบาะต่างๆเลยนี่งานเนียนเนียบเลย ตัวแท่นที่วางอะไรนี่ก็ดีมาก บอกเลยว่ามันเป็นรถที่คุณนั่งทางด้านหลัง ก็ดูดี ขับเองก็ไม่ใช่พนักงานขับรถ นี่นี่คือข้อแตกต่างอย่างชัดเจน ทางด้านหน้าของเจ้า M เจ็ดหกศูนย์ อี ก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากตัวซีรีส์เจ็ดปกติมากมายนัก ยกเว้น นี่ครับ สีฟ้า แต่จริงๆมันปรับได้นะครับ ปรับตามที่เราต้องการ กุญแจยังเป็นกุญแจแบบปกติ ปัญหาเรื่องชิปขาดแคลนยังคงมีมีผลอยู่นะครับ ได้ตัว Paddle Shift ด้วยตัวนี้นะ และตัวปุ่ม Boost นี่คือสุดยอดมาก ผมบอกเลยนะ ตัว Boost Up ตัว Boost เนี่ย กดปุ๊บ สิบ วินาที คุณจะได้torque สูงสุดมา และเร่งสนุกสนานมาก ว้าว ได้ตัวสลูปด้วย ถือว่าดีเลย มีฟังก์ชันต่างๆ มาให้ค่อนข้าง ครบ ยังไม่ครบได้ยังไง นี่ตัวท็อปสุดแล้ว ไม่มีท็อปกว่านี้อีกแล้วนะครับสำหรับตัว เจ็ดหกศูนย์ ประกอบในประเทศด้วย ราคามาดีมาก ก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในรถผู้บริหารที่ผมบอกเลยนะ ถ้าคุณขับเองก็ไม่ได้เคอะเขิน ไม่ได้ดู ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นพนักงานขับรถ คุณนั่งทางด้านหลังก็ยังคงเอกลักษณ์ของความเป็นผู้บริหารได้ อันนี้คือคุณสมบัติเด่นอย่างหนึ่งของเจ้าซีรีส์เจ็ดนะครับ ไว้มีโอกาสได้ทดลองขับแล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังตอนนั้นกันอีกทีสำหรับวันนี้คร่าวๆแค่นี้ก่อนนะครับ บอกเลยว่า เจ็ดล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนั้น ว้าวว้าว น่าโดนกันมากครับ อีกหนึ่งรุ่นครับ BMW X5 คราวนี้เป็นโฉม แอล ซี ไอ นะครับ หรือว่า Minor Change มีการปรับอะไรบ้าง อย่างแรกเลยคือปรับราคานะครับ โดยคันนี้มากับทางเลือก สอง รุ่นย่อย ก็คือรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สามสิบ ดี ราคา ห้าล้านกับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นตัว ห้าสิบ อี เป็นรถแบบ Plug-in Hybrid เดิมเนี่ย สี่สิบห้า อี คราวนี้มาใหม่เป็น ห้าสิบ อี ราคาขยับขึ้นมาเป็น ห้าล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่วนคันที่คุณเห็นอยู่นี่เป็น สามสิบ ดี นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล มีอะไรใหม่เข้ามาบ้างก็นี่ฮะ ชุดไฟหน้าชุดนี้ใหม่หมดเลยนะครับ แอล อี ดี ดูแล้วดีไซน์สวยดี ผมชอบดีไซน์แบบนี้ดูล้ำยุคดีนะครับ ส่องไกล หกร้อย เมตรนะ ชุดหน้านี้ปรับใหม่หมดเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้เป็นสีเงินดูแล้วเข้าท่าเข้าทางดี ผมชอบ นี่เรดาร์และช่องดักอากาศดักลมอยู่ทางด้านนี้ ตัวอินเตอร์คูลเลอร์อยู่ทางด้านล่างนะครับ นี่ ตัวนี้นะ แผงหม้อน้ำนะ น่า น่าจะเป็นแผงหม้อน้ำนะครับ อ่ะ มีกล้องมองรอบคันนะ โอเค ตัวโครงสร้างพื้นฐานยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง ด้านข้างนี่ก็ดีไซน์เหมือนเดิม ล้อลายใหม่ครับ มาพร้อมยาง Bridgestone นะครับ สัญลักษณ์ M ด้านท้ายปรับดีไซน์ใหม่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ไฟท้ายสวยงามขึ้นเลย ทรงนี้ผมชอบ บอกเลยว่าดูแล้วแบบดูดันขึ้นนะครับ ท่อไอเสีย สอง ท่อนะครับ ออกซ้ายและขวานะ นี่ ส่วนฝาท้ายเปิดแบบนี้เป็นเปิดแบบ สอง สเต็ปนะครับ นี่ อ่า ดีงาม ตัวนี้ผมค่อนข้างชอบเลยนะครับ ว้าว เอาล่ะ ให้ดู อ่า นี่ xdrive สามสิบ ดี ครับ ภายในห้องโดยสารปรับใหม่นะครับ โดยมากับระบบปฏิบัติการ บี เอ็ม ดับเบิลยู แปด นะครับ เป็นเวอร์ชั่นที่ แปด แล้วนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันต่างๆ เพิ่มเข้ามาในหลายส่วนนะครับ โดยตัวนี้ก็มีตัวซิมให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีตัว เอส โอ เอส ตัวนี้อาจยังมีอยู่อย่างครบถ้วนนะ แม้จะเป็นรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลก็มีนะครับ เอส โอ เอส ย้ำกันอีกครั้งห้าม ห้ามจิ้มเลยนะครับ นี่ห้ามจิ้มปั๊บจิ้มปุ๊บเลย อันเนี้ยเอาไว้เปิดแล้วเขาจะมีอีกปุ่มหนึ่งตัวนี้ห้ามจิ้มจริงๆนะ ถ้ากดปุ๊บจะมีคนโทรกลับมาหาเราอย่างแน่นอนนะครับ นี่ X5 บอกเลยว่าเป็นหนึ่งในตัวรถที่ผมชอบมากๆครับ ตัวเนี้ยอ่าผมชอบตัว ห้าสิบ อี ตัวที่เป็น Plug-in Hybrid โอ้โหขับเนียนมาก ชอบช่วงลงช่วงล่างนี้นี่แบบโดนใจ ส่วนตัวที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลยังไม่เคยลองนะครับ ก็เลยยังตอบไม่ได้ไว้มีโอกาสเดี๋ยวจะมาไล่ฟังนี่ก็ดีไซน์ใหม่นะ ตามตามแนวทางของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ในยุคนี้เลย เขาจะซ่อนช่องแอร์ไว้ สวยงาม แต่พวงมาลัยยังเหมือนเดิม ยังไม่ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลง ได้การตกแต่งแบบนี่ฮะ คาร์บอนเคฟลาตรงนี้สวยดี ชอบนะครับ แต่ถ้าขับตอนกลางวันแดดเปรี้ยงๆบอกเลยนะ ยิงมาเข้าตาอย่างแน่นอนครับ พละกำลังสำหรับรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลก็ปรับใหม่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โดยมีกำลังสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบหก แรงม้าแรงบิดสูงสุด หกร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ มาในรอบที่ต่ำเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบ และลากยาวไปจนถึง สองพันห้าร้อย รอบต่อนาทีเลยนะครับ ตัวนี้เป็น Mild Hybrid นะครับ มีมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุดอยู่ที่ สิบสอง แรงม้านะครับ กำลังรวมของทั้งระบบอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบแปด แรงม้า แรงบิดรวมสูงสุดอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร ระบบส่งกำลังเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ แปด speed Steptronic นะครับ ช่วงล่าง ช่วงล่างเป็นช่วงล่างแบบ Coil Spring Adaptive M นะครับ ไม่ได้เป็นแบบถุงลมนะ ก็ไม่ต้องกลัวว่าถุงลมจะแตกนะครับ ส่วนสมรรถนะอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เคลมไว้ที่ หกจุดหนึ่ง วินาที ความเร็วสูงสุด สองร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยตามมาตรฐานของ Eco Sticker นะครับ สิบสี่จุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ส่วนอีกหนึ่งรุ่นในเจ้าตัว xdrive ห้าสิบ อี ตัว Plug-in Hybrid นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หก สูบ Twin Power Turbo นะครับ ผสานกำลังกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้า ได้พละกำลังรวมสูงสุด สี่ร้อยแปดสิบเก้า แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุด เจ็ดร้อย นิวตันเมตร มีการปรับเปลี่ยนของแบตเตอรี่นะครับ โดยแบตเตอรี่ใหญ่ขึ้นเป็น ยี่สิบเก้าจุดห้า กิโลวัตต์อาวร์ สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ระยะทางสูงสุดคือ หนึ่งร้อยสิบสาม กิโลเมตร ความเร็วสูงสุดเคลมไว้ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร อยู่ที่ สี่จุดแปด วินาทีเท่านั้นนะครับ ส่วนอัตราสิ้นเปลือง ตามมาตรฐาน Eco Sticker นะ เคลมไว้ที่ หกสิบหกจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถ้าขับกันจริงๆเนี่ยไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ เพราะเขาคำนวณตามมาตรฐานของ เอ็น อี ดี ซี นะ สำหรับเจ้าตัว ห้าสิบ อี เนี่ยจะมีความต่างจากตัว สามสิบ ดี ก็คือช่วงล่างจะเป็นถุงลมนะครับ และอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่มาในคราวนี้ด้วยก็คือเจ้า X6 นะครับ พื้นฐานเดียวกับ X5 นั่นเองนะ แต่มาในสไตล์รูปลักษณ์ของการเป็นสปอร์ต ชุดหน้าปรับใหม่ทั้งหมดครับ ดีไซน์ทางด้านหน้านี้ดูแล้วกระฉับกระเฉงและหล่อขึ้นอย่างชัดเจน หัวใจปรับใหม่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เป็นเครื่องยนต์แบบเบนซิน Mild Hybrid นะครับ ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรนะ พละกำลังสูงสุด สามร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุดรวม ห้าร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ความเร็วสูงสุด สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติแบบ แปด สปีด ส่วนอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เคลมไว้ หกจุดหนึ่ง วินาทีนะครับ ก็ถือว่ามีการปรับในส่วนของรูปลักษณ์ใหม่และราคาก็เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ หนึ่งแสน กว่าบาทนะครับ อยู่ที่ ห้าล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่วนตัวเดิมเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าล้านเจ็ดแสน กว่าบาทนะ ก็เรียกว่าปรับขึ้นมาแสนกว่าบาท ได้รูปลักษณ์โฉมใหม่ได้ภายในก็ใหม่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ระบบปฏิบัติการ โอ เอส แปด ของทาง bmw นะครับ ก็จะทันสมัยมากขึ้น โฉบเฉี่ยวมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็มาดูคันจริงกันได้ที่งาน bmw Expo นะครับ โดยงานนี้จะจัดขึ้น ที่เซ็นทรัลเวิลด์ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ และหลังจากนั้นก็จะไปจัดกันที่เซ็นทรัลลาดพร้าว ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ใครอยากได้แคมเปญพิเศษแบบนี้ อยากมาเห็นคันจริงของรถตัวใหม่ๆทั้ง สาม รุ่นนี้ ก็ไปดูกันได้ทั้งที่เซ็นทรัลเวิลด์และที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขออนุญาตลากันไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ ใบ้ให้อีกนิดนึงครับ มีตัวไฮไลท์อีกหนึ่งคัน แต่ไม่ได้มาให้เรารีวิวในวันนี้ แต่จะไปเผยโฉมในงาน ก็คือเจ้า บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เจ็ด เอ็ม เจ็ดสิบ ตัวนี้ พิกัดความแรงระดับโหดที่สุด แรงบิดพันกับ สิบห้า นิวตันเมตร น้องๆซูเปอร์คาร์คุณได้ไปเห็นแน่นอนสำหรับเจ้าตัว บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เจ็ด เอ็ม เจ็ดสิบ หรือ เอ็ม เจ็ดสิบ ค่าตัวของเขา สิบ ล้านทอน หนึ่งพัน บาทครับ ไปดูกันได้